สมบัติทั้งหลายในโลกอันนี้นะ อะไรเหนือธรรม
ครับ
มีบ่ล่ะ
บ่มีครับ
แน่
ธรรมเหนือโลก บ่แม่นโลกเหนือธรรม ตายังว่าผมว่า โอ้ สาธุ บอกกับครูบาอาจารย์อยู่หั่นกับเจ้าคุณ คันหลวงตาบ่เปิดโลกนี่บ่เห็นเด้นี่ ภูสิมนี่ คันหลวงตาบ่เฮ็ด วัดบ้านเอียดก็ได้ 30,000 วัด
นาดิน ไปเนี่ย
ดูแลซอยกันเด้อ
นอนมองพ่อ
วัด
ก้อนหินได้บ่
ขึ้นได้
แล้วก็จะวัดด้วย